กาญจนบุรี
สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่ปั้มน้ำมันนะครับ ที่อยู่ที่เกาะช้าง <laughs> อำเภอแม่สายนะครับ เส้นทางนี้จากแม่สายที่จะไปสามเหลี่ยมทองคำก็จะมีปั้มน้ำมันอยู่ทางซ้ายมือ วันนี้ผมจะสอนวิธีการเติมน้ำมันน้ำมันจากเครื่องหยอดเหรียญนะครับ อันนี้ที่นี่ก็จะมีทั้งดีเซล เบนซิน แก๊สโซฮอล์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ แล้วก็มีเติมเงินโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ อันนี้มีภาษาพม่าด้วยนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการเติมนะครับ
มีภาษาพม่าด้วย
ครับ เริ่มแรกเลย เขามีคำแนะนำหยอดเหรียญก่อน หลังจากนั้นนำหัวจ่ายน้ำมันใส่ถัง แล้วกดหัวจ่าย สาม กดปุ่มสตาร์ท และพอเสร็จก็คือกด ถ้าต้องการให้หยุดก็คือกด stop นะครับ ปึ๊บ เปิดขึ้นมา วันนี้ผมจะเติมน้ำมันทั้งหมด สิบ เหรียญ ก็ใส่ไป ห้า บาท สิบ บาทนะครับ ขึ้น สิบ บาทแล้ว หลังจากนั้นก็หยิบหัวจ่ายนะครับ ไปใส่ที่น้ำมันนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวผมเอากล้องเนี่ยไปใส่ขาตั้งก่อนนะครับ หยอดเหรียญเสร็จก็หยิบหัวจ่ายออกมานะครับ เสร็จแล้วก็มาเติมนะครับ ก็เติมไป อ๋อ ยังครับ ต้องกดปุ่มก่อน เริ่ม กดปุ่มเริ่มเสร็จแล้วก็กด
บีบแรงๆจ้ะ
แรงๆเลยเหรอ ไม่ ไม่เห็นออกอ่ะ
แล้วกดกดตัวเขียว
กดตัวเขียว อันนี้ต้องค้างไว้เหรอ
จ้ะ
แล้วกดตัวเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดขึ้นมา แล้วก็เอาไอ้นั่น เออเออเออ
ค้างไว้ แล้วกดตัวเขียว
จ้ะ
อ๋อ จ่ายแล้วครับ เยี่ยมครับ ก็
safe quick oil ขอขอบคุณที่ใช้บริการ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
มันพูดได้เหรอ <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วครับ สิบ บาท ก็ผมเติมน้ำมัน สิบ บาทเรียบร้อยแล้วก็เก็บ ครับ MrHotsia มาเติมน้ำมัน สิบ บาทนะครับ ที่แม่สาย จากตู้น้ำมันอัตโนมัติ เยี่ยมครับ เรียบร้อย เย้